รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เช้าวันหยุดสุดพิเศษ กับช่วงเวลาดีๆที่รายการพุทธปัญญาภิรมย์จะชวนทุกท่านมาอภิรมย์ทางปัญญากันค่ะ
วันนี้นะคะพิเศษสุดๆเชื่อว่าทุกท่านจะต้องรอคอยกันอย่างแน่นอนกับพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระพรหมพัชรยานมุนีหรือพระอาจารย์ชยสาโรซึ่งท่านได้เตรียมเรื่องราวที่น่าสนใจและสุดพิเศษมามอบให้ไปติดตามพร้อมๆกันเลยนะคะในหัวข้อชีวิตที่ดีที่สุดค่ะ
ช่วงธรรมาภิรมย์
ที่นี่เวลาคนเราจะ พูด ภาษาต่างประเทศ มักจะมีปัญหาว่านึกคำไม่ออก แต่ปัญหาของการผูกภาษาแม่ ก็มีเหมือนกันแต่เราจะไม่ค่อยสำนึก มีศัพท์สำคัญสำคัญ ที่เรา รู้ตั้งแต่เด็ก แต่ไม่เคยได้หยุด พิจารณาว่า ความหมายของคำนี้เป็นอย่างไรบ้าง ยกตัวอย่างง่ายสุดในหมู่ชาวพุทธ ถ้าถาม แต่ละคนว่าทุกคนว่า บุญคืออะไร คำถามไม่ค่อยจะชัดเจนเท่าไหร่นะ บางทีเขาอาตมาเพิ่งถามคนที่มีการศึกษาเรียกว่าเรียกว่าเป็นคนระดับปัญญาชน ไม่นานมานี้ถามว่าโอ้ทำอะไรที่ทำให้มีความสุขนั่นก็เป็นบุญ อาตมาบอกว่าเอาแล้วถ้าดื่มเหล้าปาร์ตี้มีความสุขเป็นบุญหรือเปล่า เขาก็พูดไม่ออก นั้นเราไอ้การมีสติเนี่ย มีส่วนหนึ่งที่คนมักจะมองข้าม ต้องมีสติ ใน ศัพท์ที่เราใช้ อย่าเพิ่งประมาทว่าความหมายของเราความหมายของเขาอันเดียวกันถึงจะใช้คำเดียวกันคนชาติเดียวกันภาษาเดียวกันทุกวันนี้ที่มีความขัดแย้งกันบ่อยๆเถียงกันบ่อยๆบางทีเพราะใช้ศัพท์เดียวกัน โดย คิดว่าแต่ละคนเข้าใจความหมายของคำนี้ตรงกันที่จริงไม่ตรงกันก็มี เนี่ยอย่าง นอกจากบุญแล้วคำที่ สำคัญที่สุดที่ทำให้เกิดความเข้าใจผิดบ่อยที่สุดก็เรื่องคำว่าดี และว่าดีที่สุด แล้วดีที่สุดคืออะไร ยังไม่ต้องไปพูดถึงดีที่สุดหรอกเอาเอาดีคืออะไร ในในพุทธกาล เมื่อ นางมหาประจัปตีขอให้พุทธองค์ อนุญาตให้มีภิกษุณีสงฆ์ เริ่มแรกพุทธองค์ไม่ทรงยินดีไม่รับ นิมนต์ ตอนหลังพระอานนท์ มาขอร้องพุทธเจ้าเหตุผล ที่ พระ อานนท์กล่าวที่ทำให้พุทธองค์ยอมเปลี่ยน เปลี่ยนเปลี่ยนใจก็ว่าได้ ก็คือการที่ผู้หญิง บรรลุอรหันต์ได้ สถาบันสงฆ์คือสถาบันที่สร้างขึ้นมาเพื่อเอื้อต่อการบรรลุ พระนิพพานให้สิ่งแวดล้อมที่เป็นอุปสรรค ต่อการศึกษาการปฏิบัติน้อยที่สุดสิ่งที่เอื้ออำนวยต่อการศึกษาการปฏิบัติให้มากที่สุด ถ้าหากว่าผู้หญิงเขามีศักยภาพเท่าเทียมกับผู้ชายทำไมเราเขาไม่มีสถาบันที่จะเอื้อต่อการฝึกตนเหมือนผู้ชายพุทธองค์ก็ยอมแต่ในพุทธศาสนา เรามีการยอมรับ ในศักยภาพ ของคนว่า เท่ากันไม่ว่าชายไม่ว่าหญิง ดังนั้นในการที่ เราจะห้ามเด็กผู้หญิงเรียนหนังสือนี่ไม่เคยมีในสังคมพุทธมาก่อน อันนี้ก็แค่ตัวอย่างแค่ข้อเดียว ว่า ศาสนาทุกศาสนาสอนให้คนดีตามความหมายของศาสนานั้น แต่ความหมายของคำว่าดีในแต่ละศาสนาแต่ละลัทธิแต่ละปรัชญาอาจจะไม่ตรงกัน ดังนั้นคำคำที่ที่ว่าพูดกว้างๆฟังเหมือนจะเป็นคำพูดของคนใจกว้างโอ้ทุกศาสนาสอนให้เราเป็นคนดี กลายเป็นคำพูดที่อันตรายได้ เพราะมันเป็นคำที่พูดด้วยความงมงายคือคือไม่ได้พูดด้วยเหตุผลพูดตามตามคนอื่นเขาเคยพูดกัน แต่ในทุกวันนี้ไอ้ไอ้ความ ความงมงายในศาสนาพุทธ มีมากแต่ไม่ใช่ความงมงายของชาวพุทธ เองจะเป็นความงมงายของคนที่มองพุทธศาสนาซะมากกว่า แม้แต่คำว่าศาสนา ก็เช่นเดียวกัน อย่างพวกว่าศาสนาเป็นอย่างนั้นศาสนาเป็นอย่างนี้คนนับถือศาสนาเป็นอย่างนั้น อันนี้ก็ก็จะแสดงถึงความงมงายได้ชัดเจนมาก ทีนี้อาตมาว่าในการพูดภาษาไทย อาตมาอาจจะได้เปรียบคนไทยบ้าง เพราะว่าอาตมาเรียนเป็นภาษาที่สองเพราะฉะนั้นแต่ละคำ ต้องเรียนรู้ว่าคำนี้มีความหมายอย่างไรใช้ในกรณีอย่างไรมีน้ำหนักมากน้อยแค่ไหนเป็นต้น ดังนั้นในการใช้ภาษาอาตมาอาจจะมีความ ระมัดระวังมากกว่าผู้พูดที่เป็น เจ้าของภาษา เหมือนกับคนคนไทยและคนที่เรียนภาษาอังกฤษเป็นภาษาที่สองก็เช่นเดียวกัน เพราะต้องดูแต่ละคำที่เราเรียนก็ต้องไปดูในพจนานุกรมหรือต้องดูในชีวิตจริงคนใช้คำนี้อย่างไรในกรณีไหนอย่างไรเนี่ยก็ก็จะอาจจะมีความระมัดระวัง มากกว่าเจ้าของภาษา แต่ภาษาจึงเป็นเรื่องที่เราประมาทไม่ได้ทุกวันนี้ ก็มีปัญหาความขัดแย้งกันมากเพราะ ความผิดพลาดในการสื่อสาร ในการ ทำความเข้าใจ ในหลักการสื่อสารและการสื่อสารที่ดี หรือว่าเมื่อการสื่อสารมีการขัดข้อง เราก็ต้องมาวิเคราะห์ตอนนี้ว่าเป็นเพราะอะไร อย่างเช่นตอนอาตมา มาเมืองไทยใหม่ๆตอนที่ ไม่ไม่ใช่ใหม่ๆตอนที่เริ่ม รับผิดชอบการบริหารวัด ที่ก็มี งานก่อสร้างอยู่ในวัด ก็จะมีชาวบ้าน มา สร้างกุฏิเป็นต้น ทีแรกอาตมาก็จะไปสั่งงานแต่เช้าว่าทำอย่างนี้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 เข้าใจไหมเข้าใจครับเข้าใจครับ พอกลับมาตอนตอนเย็นนะคนละเรื่องไป แล้วว่าเอ้าทำไมบอกว่าเข้าใจเข้าใจเมื่อไม่เข้าใจ ครับครับครับ นั้นเราก็ไม่ได้โทษเขา เราคิดว่าเราเป็นคนสื่อสารไม่เก่ง ใช่ไหมต้องสื่อสารอย่างไรเขาจึงจะเข้าใจจริง ไม่ใช่ว่าบังคับให้เขาสื่อสารแบบที่อาตมาเห็นว่าควรจะ เขาไม่ใช่คนคนอังกฤษเขาไม่ใช่คนต่างชาติเขาเป็นคนไทยเราต้องเคารพ ในวัฒนธรรมเพราะนั้นทั้งหมดนี้ก็พูดถึงหัวข้อในการแสดงวันนี้ มันจึงมาสนใจว่าคำว่าดี หมายถึงความดีในบริบทไหน ความดีของอาตมาคืออย่างไรอาจจะไม่ดีกับอาจจะไม่ตรงกับความดีของผู้ฟังก็ได้ ทีนี้ในในมุมมองของอาตมาเราจะเข้าใจความดีไม่ว่าในเรื่องไหนก็ตามจะเป็นเรื่องการทำมาหากินจะเป็นเรื่องของการปฏิบัติธรรมทุกทุกอย่าง จะสรุปได้ว่าดีคือสิ่งที่ ตรงกันสอดคล้องกันหรือเอื้อต่อสิ่งที่ดีที่สุด ดังนั้นก่อนที่เราจะกำหนดว่าไอ้ตัวดีคืออะไร ขั้นตอนเนี่ยก่อนหน้านั้นเราจะต้องชัดเจนในสิ่งที่ดีที่สุดในสิ่งที่เป็นเป้าหมายเพื่อเราจะได้เป็นเครื่อง ตัดสิน ว่าสิ่งนี้ดีหรือไม่ดี คือเราจะไม่เอากระแส สังคมไม่เอาความคิดความเห็นของใคร แต่เราก็จะตั้งคำถามว่ามันสอดคล้องหรือไม่สอดคล้องกับการเข้าสู่สิ่งสูงสุด สิ่งที่ดีที่สุดของเรา ดังนั้นในทางพุทธศาสนา เราถือว่าอะไรดีสุด ก็คือนิพพาน นั่นแหละ นิพพานคืออะไร เรา นิพพานเป็นสิ่งที่เหนือภาษา เพราะฉะนั้นเราจะบรรยายเรื่องนิพพานก็ไม่ได้ อาจจะกล่าวถึงเรื่องเนื้อภาษาด้วยภาษาเป็นเป็นไปได้ยังไง อันนี้อันนี้ก็ต้องยอมรับว่าย่อมแพ้เลยเป็นไปไม่ได้ แต่สิ่งที่เราพูดได้ก็คือ ภาวะ จิตหรือว่าประสบการณ์และความเป็นอยู่ของผู้ที่เขาถึงนิพพาน ซึ่งในเรื่องนี้ พุทธองค์และพระอรหันต์ ก็จะกล่าวถึงความสิ้นไป แห่งกิเลสสิ่งเศร้าหมองอยู่ในใจ และสิ่งที่เป็นผลของ สิ่งสิ่งเหล่านั้นก็คือความทุกข์นั่นเองคือไม่มีทุกข์ไม่มีกิเลสเหตุให้เกิดทุกข์ ซึ่งกิเลสนี้มันมีจำนวนมาก แต่เราก็จะร่วมเป็นสามกลุ่ม กลุ่มโลภกลุ่มโกรธกลุ่มหลง ไม่ได้หมายความว่ากิเลสมีสามตัวเป็นกลุ่ม โลภมีตั้งแต่หยาบไปถึงละเอียด อย่างหยาบก็จะเป็นความรู้สึกทางเพศจะเป็นรู้สึกความยากได้ของเขาอะไรในหยาบหยาบแต่ละเอียดก็เป็นแค่ความกระเพื่อมของจิต ในระหว่างการเจริญสมาธิภาวนาก็เป็นได้ ทีนี้ความความโกรธก็เช่นเดียวกันความหลงก็เช่นเดียวกัน นั้นกิเลสทั้งหลายทั้งปวงเราก็จะแบ่งเป็นสามกลุ่มโลภโกรธหลง แล้วกิเลสของผู้ที่เขาถึงนิพพานหมดสิ้นไป ดับโดยสิ้นเชิงไม่มีโอกาสกลับกำเริบได้ อันนี้ก็คือฝ่ายสิ่งที่มันมันตกไปมันหายไป ทีนี้ถ้าทำโดยจิตใจ ไม่ ถูกโลภโกรธหลงครอบงำ ก็จะเป็นสิ่งที่ดี ทีนี้ถ้า ถ้าการกระทำทำด้วยปัญญาทำให้ปัญญาเพิ่มมากขึ้นเพิ่มมากขึ้น ทำด้วยเมตตาด้วยความกรุณาทำให้ความเมตตากรุณาในจิตใจเราเพิ่มมากขึ้น เรียกว่าดี แต่ทำด้วยจิตใจที่ เป็นอิสระภายในไม่ถูกกิเลสกดขี่ กดดันอะไรก็เป็น ความความดี อันนี้คือ หลักตัดสินจึงไม่ต้องเชื่อใครไม่ต้องไปดูในคัมภีร์แต่ดูในจิตใจของเราเองเพราะเราเป็นผู้ที่สามารถ เรียนรู้จากประสบการณ์ของตัวเองได้นี่ก็เป็น เอกลักษณ์หรือว่าเป็น ข้อดีของมนุษย์ ที่ชีวิตเราทั้งๆที่อยู่ด้วยสัญชาตญาณเหมือนสัตว์ที่เดรัจฉานทั่วไป เราก็ยังสามารถอยู่เหนือสัญชาตญาณได้ในบางโอกาส ไม่ใช่ว่ามนุษย์เราทำทุกสิ่งทุกอย่างตามความตามสัญชาตญาณเหมือนสัตว์ เราบางทีเราก็เห็นสิ่งที่อยากได้ แต่ไม่ใช่ของเรา คนเราส่วนส่วนมากส่วนใหญ่ทั้งทั้งที่ต้องการก็ไม่เอา เพราะเพราะอะไรเพราะมันไม่ถูกเพราะมันมันไม่ใช่ของเราเพราะเป็นบาป หรือว่าเพราะกลัวเขาจับ อะไรเป็นต้นอาจจะมีเหตุผลต่างๆแต่แต่ข้อสำคัญก็คือเราสามารถไม่ทำ ในสิ่งที่สัญชาตญาณต้องการให้เราทำได้ ตรงนี้ที่เป็นจุดที่เราจะเอาไปขยายเอาไปพัฒนาให้เป็นที่ตั้งของศีลธรรมเราได้ นั่นในในในพุทธศาสนา คนเราแล้วจึงถือว่ามนุษย์เป็นสัตว์ที่ ฝึกได้ดีได้ดีขึ้นได้ หาความที่ดีที่สุดได้แต่ชีวิตของเราเป็นไปตาม พรหมลิขิตหรือว่าเป็นไปตามการดลบันดาลของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เอกคำว่าดีที่สุดไม่มีความหมายละ เพราะว่ามันเป็นอย่างนี้แหละยังไงไงก็เป็นตามแผนการของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของพระผู้เป็นเจ้าอะไรก็แล้วแต่ เราไม่เป็นเราไม่มี สิทธิ์ที่จะทำอะไรให้มันดีกว่าที่ จรึกไว้แล้วหรือว่าบันทึกไว้แล้วหรือว่าท่านท่านบันดาลไว้แล้ว แต่มนุษย์ ของเรา พุทธศาสนา บอกว่าเราก็มีส่วนหนึ่ง ที่เรารับมาจะมารับมาจากชาติก่อน ถ้าเป็นสำนวน พุทธศาสนาก็เรียกว่ากรรมเก่า แต่ถ้าเป็น ภาษาวิทยาศาสตร์เขาเรียกว่ากรรมพันธุ์ สิ่งที่เรารับผิดชอบได้และทำให้ดีและทำให้ดีขึ้นและทำให้ดีที่สุดคือการสร้างกรรมใหม่ ทีนี้การที่สร้างกรรมใหม่ที่สร้างสรรค์และเป็นไปในทางที่ดีขึ้น เราก็ต้องมีสติต้องรู้เท่าทัน เพราะถ้าขาดสติ เราก็ลอยตามกระแส ถึงแม้ว่าเราอาจจะมีความคิดดีคิดว่าอะไรควรอะไรไม่ควรอะไรเหมาะอะไรไม่เหมาะรู้หมดเลย แต่ว่าพอถึงเวลาจริงๆแล้ว มันก็ลืมไป นั่นเราก็จะจำได้เฉพาะเวลาที่ไม่ต้องใช้ความรู้ แต่ทุกครั้งที่จำเป็นต้องใช้ เราก็ลืมไป อันนี้ก็ธรรมดาของมนุษย์ปุถุชน ผู้ที่ยังไม่เคยฝึกตน ทีนี้เมื่อเราก็จะสังเกตได้ว่า เมื่อจะเกิดความวิกฤตขึ้นมา ก่อนที่ เราจะโกรธจริงๆก่อนที่ กิเลสต่างๆก็จะเกิดขึ้นอย่างแรงกล้าก็ต้องมีสัญญาณเตือนภัยปรากฏ ส่วนมากก็จะเกิดก่อนก่อนที่ปรากฏในใจจะเกิดที่กายก่อน จะมีความเกร็งความเครียดในบางส่วนของกาย การมีสติในชีวิตประจำวันคือจะมีความไวว่าพอเริ่มมีอาการ ทางกาย เริ่มมีความผิดปกติแม้จะเล็กน้อยเราจะรู้ทันทีว่าโอ้เราระวังนะ อันนี้คือคือเรารู้แพทเทิร์นนี้ว่าถ้าเกิดอาการตรงนี้เกร็งตรงนี้เครียดตรงนี้มีความรู้สึกอย่างนี้อืมกำลังจะกำลังจะโกรธนะกำลังจะ นั่นกำลังจะนี่นะคือเราก็รู้ตัวแล้วก็วางตั้งแต่ยังไม่รุนแรง นี่คือการฝึกตนในชีวิตประจำวัน การ เมื่อเราไม่ โต้ตอบเป็นปฏิกิริยาเหมือนสัญชาตญาณเรามีโอกาสที่จะตอบสนอง โดยมนุษยธรรมและด้วยสติด้วยปัญญา คือสร้างกรรมใหม่ที่เป็นบุญเป็นกุศลหรือเป็นความดี ตามความหมายของพุทธศาสนา นั้นถ้าขาดสติ ถึงแม้ว่ามีความคิดสูงทฤษฎีสูงอะไรอะไรมันดีหมด แต่ในในขณะที่ต้องตัดสินขณะที่ต้อง มีการปฏิบัติต่อสิ่งที่มากระทบทางตาหูจมูกลิ้นกายใจมันก็จะทำตามความเคยชินเก่า ตามสัญชาตญาณเก่า ซึ่งก็จะเป็นผู้ที่ ชีวิตถูกกำหนดโดยกรรมเก่าค่อนข้างมาก แต่ถ้าเรามีสติ มากขึ้นพอไม่มีการกระทบทางตาหูจมูกลิ้นกายใจจิตก็ไม่ตกร่องเหมือนเดิม แต่ก็มีโอกาสที่จะ ตัดสินว่า สิ่งนี้ควรไม่ควรอย่างไร ควรจะพูดและไม่พูดควรจะทำและไม่ทำซึ่งเราก็มีโอกาสที่จะตัดสิน ด้วยปัญญา นี่ก็คือการรับผิดชอบชีวิตของตนรับผิดชอบปัจจุบันด้วยรับผิดชอบอนาคตด้วย เพราะทำด้วยความรู้ รู้เท่าทัน ฉะนั้นการที่เราจะพัฒนาตัวเองจากผู้ที่ถูกกำหนด ด้วยเหตุการณ์ในชีวิตด้วยสิ่งที่คนอื่นเขาทำเขาพูด เรื่องสิ่งแวดล้อมเป็นต้นให้เป็นตัวของตัวมากขึ้น ขั้นตอนแรกคือต้องฝึกตน ให้รู้ตัวในขณะที่มีการชักชวนให้หลง หรือมันจะมีสิ่งที่กระตุ้นให้เราตกร่องแต่ก็รู้ตัว แล้วก็เป็นอิสระในการตัดสิน ว่าอะไรอะไรควรอะไรไม่ควร การกระทำเช่นไร สุดสอดคล้องตรงกับอุดมการณ์กับเป้าหมายชีวิตกับหลักความเชื่อของตนเป็นต้น ดังนั้นในการทำความดี เราจะทำความดีในความหมายดังกล่าวนี้ คือ ใช้ชีวิต ด้วยสติด้วยปัญญาใช้ชีวิตในลักษณะที่เอื้อต่อสิ่งสูงสุด ใช้ชีวิตในลักษณะที่ ไม่หลุอำนาจแก่ความโลภความโกรธความหลง แต่สามารถทำด้วยปัญญาทำด้วยความเมตตากรุณาทำด้วยความเป็นอิสระมากขึ้นมากขึ้น
พรุ่งนี้เช้าเรามาร่วมรับฟังธรรมะจากพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระพรหมพัชรยานมุนีกันต่อนะคะ เพราะว่าตอนนี้ได้เวลาของน้องเป็นหนึ่งกันแล้วละค่ะ
ช่วงธรรมะพาเพลิน ภาษาอังกฤษติดธรรมะวันนี้เป็นหนึ่งมีข้อคิดเตือนใจมาฝากให้ทุกท่านได้พินิจพิจารณากันดังนี้ค่ะ มันมักจะดูเหมือนเป็นไปไม่ได้เสมอ จนกว่าจะทำได้สำเร็จ It always seems impossible until it's done. It always seems impossible until it's done. ความสำเร็จไม่ใช่กุญแจสู่ความสุข ความสุขต่างหากที่เป็นกุญแจสู่ความสำเร็จ Success is not the key to happiness. Happiness is the key to success. Success is not the key to happiness. Happiness is the key to success.
การมีความสุขกับงานที่ทำจะสร้างงานที่สมบูรณ์แบบ Pleasure in the job puts perfection in the work. Pleasure in the job puts perfection in the work. ในเมื่อไม่มีอะไรแน่นอน ทุกอย่างก็เป็นไปได้ทั้งนั้น When nothing is certain, everything is possible. When nothing is certain, everything is possible. ทำพรุ่งนี้ให้สดใสด้วยวันนี้ Light tomorrow with today. Light tomorrow with today. อย่าปล่อยให้อดีตเมื่อวานมาครอบงำวันนี้มากเกินไป Don't let yesterday take up too much of today. Don't let yesterday take up too much of today. ทางเดียวที่จะทำงานที่ยอดเยี่ยมได้ คือการรักในสิ่งที่คุณทำ The only way to do great work is to love what you do. The only way to do great work is to love what you do. ลงทุนปัจจุบันเพื่อความฝันในอนาคต Invest the now in tomorrow's dream. Invest the now in tomorrow's dream. อย่ากลัวสิ่งที่ไม่รู้ จงกลัวที่จะไม่เรียนรู้สิ่งนั้น Don't be afraid that you do not know something. Be afraid of not learning about it. Don't be afraid that you do not know something. Be afraid of not learning about it. หากคุณผู้ชมเองมีธรรมะภาษาอังกฤษที่น่าสนใจ ก็สามารถแนะนำกันเข้ามาได้นะคะ ผ่านทางรายการพุทธปัญญาภิรมย์ บริษัท cpall จำกัดมหาชน เลขที่ สามหนึ่งสาม อาคาร ซี พี Tower ชั้น ยี่สิบหก ถนนสีลม เขตบางรัก กรุงเทพ หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ศูนย์ หรืออีเมล address ยกวัด เซเว่น at gmail dot com ค่ะ
พรุ่งนี้เช้ารายการของเรายังมีความอภิรมย์ทางปัญญามามอบให้ทุกท่านกันต่อ รอรับชมกันให้ได้นะคะ
สำหรับวันนี้ได้เวลาที่เป็นหนึ่งและคุณแม่ปรางและต้องขอลา และเราจะกลับมาพบกันใหม่ในเช้าวันพรุ่งนี้ มีความสุขมากๆนะคะ ขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ